ข่าวด่วนครับทุกคน เดือนแห่งความรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แสดงที่ไหนบ้างนะครับ เรียกได้ว่าในช่วงนี้คือต้องบอกว่าคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคิวงานที่เยอะอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับพุทธศักราช 2567 ครับ และตอนนี้ทางกลุ่มบ้านฮักต่างๆ ก็เริ่มมีการแชร์กันแล้ว กับคิวงานเดือนแห่งความรักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับว่าน้องเนี่ยจะไปแสดงที่ไหนบ้าง และตอนนี้ครับในกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญเนี่ยก็เชียร์เหลือเกินนะครับ ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยไปหาน้องในวันที่ 14 กุมภาวันแห่งความรักนั่นเองครับทุกคน ถ้าจำไม่ผิดน้องน่าจะแสดงอยู่อุบลนะครับ ไม่แน่ใจว่าอุ้มอิ้มจะ เดินทางไปได้หรือเปล่าอ่ะคอมเมนต์มาหน่อยอยากให้อุ้มอิ้มไปไหมวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ต้องบอกว่าถ้ามาลายแน่นๆ <laughs> ถ้ามาลายแน่นๆ ไม่ใช่นะ อุ้มอิ้มไปแน่นอนไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ต้องบอกว่าคืออุ้มอิ้มเดินทาง 500 โลนะครับทุกคนต้องบอกว่าอุ้มอิ้มเนี่ยไปมาไปมากรุงเทพมหานครแล้วก็นครราชสีมานะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่กรุงเทพจังหวัดที่เรามีงานอยู่กรุงเทพเราก็ต้องเดินทางไปอุบลโอ้โห 500 โลนะครับ ไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะครับทุกคนก็อ่ะเอาความเห็นพ่อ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 แม่แม่ FC ทุกคนที่ support อุ้มอิมตรงนี้แล้วกัน อยากให้อุ้มอิมไปไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ตอนนี้คิวงานของอุ๋งอิงเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห เดือนกุมภาไม่มีวันว่างเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ อยู่ที่ 3 แยกบางบอนตลาดสุขสวัสดิ์นะครับ เอกชัย 66 ใครอยู่ใกล้บ้าง ใครอยู่ใกล้บางบอนแล้วก็จะเดินทางไปบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ อยู่ที่สนามนะครับทูปะเตมีนะครับ ดอนเมืองอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี อ่านชื่อสนามผิดขออภัยด้วยนะครับ ทูปะเตมีนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็สามารถเดินทางไปได้ ใครอยู่ใกล้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วันที่ 3 กุมภาอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์ ต้องบอกว่าตลาดรวยทรัพย์เนี่ยอุ๋งอิงไปทีไรนะครับ สนามแตกทุกทีแล้วก็แตกตลอดคือคนเนี่ยไปรุมรถตู้น้องเลยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ครั้งที่น้องไปในครั้งนั้นก็คือรถตู้แบบโอ้โหแน่นมากคนไปต่อคิวรอถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับ วันที่ 4 กุมภานะครับอยู่ที่ 3 แยกพระประแดงอาเขตอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ ใครอยู่ใกล้บ้าง วันที่ 5 กุมภานะครับ น้องแสดงอยู่ที่วัดสองคอนนะครับตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ถ้าพี่อุ้มอิ่มได้อยู่นครราชสีมาไปแน่นอนวันที่ 5 วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ วัดบ้านห้วยซ้อนะครับตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ภูผาม่านอุ๋งอิงเคยไปแล้วเนาะนะครับ ได้โอ้โหพ่อพ่อแม่ FC ไปให้ ให้การตอบรับดีมากๆวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับอยู่ที่วัดโพสีชัยตำบลบุ่งเลิศนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 7 อยู่ร้อยเอ็ดเลยนะขอนแก่นแล้วก็ไปร้อยเอ็ดต่อวันที่ 8 นะครับน้องอยู่ที่บ้านขุมคำ ตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนี่ วันที่ 8 กุมภาอยู่ศรีสะเกษทุกคนวันที่ 9 นะครับอยู่ที่บ้านหนองหินนะครับตำบลในเมืองนะจังหวัดขอนแก่นนะครับใครอยู่ใกล้บ้างใครอยู่จังหวัดขอนแก่นบ้าง วันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับวัดมีชัยท่าอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายนะครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์น้องแสดงอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีใครอยู่ใกล้บ้างครับอุดรใครอยู่อุดรบ้างคอมเมนต์มาหน่อยคือจริงๆแล้วเนี่ย FC ช่องอิ่มมีอยู่คนอยู่จังหวัดอุดรไหมถามจริงไม่ค่อยเห็นมีมาคอมเมนต์เท่าไหร่นะฮะ วันที่ 12 นะครับอุ๋งอิ๋งแสดงอยู่ที่บ้านหนองสะแบงตำบลห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินี่ใครอยู่ชัยภูมิบ้างชัยภูมิเคยไปแล้วครับทุกคนต้องบอกว่าอุ้มมิ่มไปในครั้งนั้นน่ะ ถนนมืดมากถนนเปลี่ยวมากแล้วก็เป็นในช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีแหละแล้วทุกคนคือคงฉลองกับ คนในครอบครัวเนาะวันนั้นที่มิ่มไปเจอจังหวะพอดีก็เลยแบบโอ้โหถนนแบบเงียบเงียบมาก นะครับชัยภูมิวันที่ 13 นะครับอุ๋งอิ๋งแสดงอยู่ที่วัดศรีวิไลทุ่งสว่างนะครับอำเภอบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะวันที่ 14อ๋อวันที่ 14 น้องไม่ได้อยู่อุบลนะวันที่ 14 อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับเกษตรวิสัย 14 กุมภาวันวาเลนไทน์กรุงเทพร้อยเอ็ดกี่กิโลกรุงเทพร้อยเอ็ดกี่กิโลตอนนี้คือในกลุ่มบ้านฮักคืออยากให้อิมไปวันที่ 14 มากๆวันที่ 15 นะครับบ้านอีหล่ำนะครับตำบลอีหล่ำอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเพชรบ้านแพง นะครับวันที่ 16 นะครับบ้านกู่อำเภอกู่ปางกู่จังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอีกแล้ววันที่ 17 นะครับอยู่ที่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบอ๋อเป็นของพี่จอนนี่เนาะ จังหวัดอุบลราชธานีวันที่ 18เนี่ยอยู่ที่บ้านชัยทุ่งนะครับอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 19นี่วันที่ 19 น้องได้พักนะครับ วันที่ 18เนี่ยก็คือเป็นวันสุดท้ายเนาะที่อุ๋งอิ๋งจะได้เล่นอยู่ทางโซนภาคอีสานแล้วก็เดินทางเข้าสู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับในวันที่ 20 อยู่วัดบางปิ้งนะครับตำบลนาดีอำเภอเมืองใครอยู่ใกล้บ้างวันที่ 20 21นะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตจากกำนันแกะนะครับวันที่ 22เนี่ยบ้านโคกศรีเรือง ตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันที่ 23 อยู่โรงเรียนเมืองเก่าตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับวันที่ 24 วัดจอมศรีกุมวาปีอุดร 25 นะครับ ตลาดหนองโพ ลำปลายมาศ บุรีรัมย์ครับ วันที่ 26 นะครับ อยู่ที่ วัดท่าม่วง เสรภูมิ101โอ้อันนี้เหมือนอุ้มอิ่มเคยไปนะวัดท่าม่วงเนี่ย แล้วก็วันที่ 27 นะครับ วิทยาลัยเทคนิค กันทราลมศรีสะเกษนะครับ แล้วก็วันที่ 28 บ้านธาตุ นะครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านทุ่ง นางโอกตำบลบ้านทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัด ยโสธรนี่โอ้โห ทุกคนคิวงานแน่นมากๆครับ ต้องบอกแบบนี้ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่ายืนหนึ่งในเรื่องของคิวงานในปีนี้จริงๆ ยกนิ้วโป้งให้เลย นะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจเนาะให้ทีมงานทุกคน แล้วก็เหมือนอย่างกับพ่อยุทธบอกว่า โหตั้งแต่มีอุ๋งอิงเข้ามาคิวงานมีทุกวันนะครับคิวงานมีทุกวันจริงๆ แล้วก็ เป็นเหมือนกับ ทำให้พ่อยุทธเนาะแม่ติ่งมีรายได้ทำให้ทุกคนในองค์กรนะครับมีรายได้เกิดขึ้นนะครับ ก็นะดีใจด้วยจริงๆกับปีนี้ถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง fever มากๆนะครับ สุดยอดมากแล้วก็คืออุ้มอิ่มชอบดูโชว์อุ๋งอิงที่สุด เราไปรอดูเราไปแบบ เราไปใจจดใจจ่อรอดูคลิปเขาเรียกว่าอะไรนะ โชว์อุ๋งอิง คือโชว์บอสโจด้วย โชว์อุ๋งอิงด้วยนะครับ ชอบมาก <laughs> ใครอยู่ใกล้บ้างครับทุกคน ใครอยู่ใกล้บ้างสำหรับคิวงานที่อิ่มได้อ่านมาเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ใครอยู่ใกล้บ้างคอมเมนต์มาหน่อย ใครอยู่ใกล้ตรงไหนบ้าง นะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ เช่นเคยครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็นะครับช่วงนี้นะครับทุกคนฝากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยคนป่วยเยอะมากนะครับเนี่ยวันนี้ก็คือไม่มีแดดอีกแล้ว แล้วก็บางวันก็ร้อนจัด บางวันก็เย็นจัดคือสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ